สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดผู้ใหญ่ ท่านผู้ชมครับ คำพังเพยโบราณที่ว่า หนีเสือปะจระเข้ หรือเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดนั้น ถ้านำมาเทียบเคียงกับสถานการณ์ทางการเมือง เรื่องการทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญในปัจจุบันของไทยแล้ว เห็นทีจะต้องเปลี่ยนเสียใหม่ให้ทันยุคทันสมัยว่า หนีกับดักเจอกับระเบิด หรือไม่ก็เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดผู้ใหญ่ ท่านผู้ชมครับ หากใครไม่ดื้อรั้นดันทุรังกันจนเกินกว่าเหตุแล้ว ต้องยอมรับความจริงว่าการที่รัฐสภาจะต้องเดินหน้าลงมติในวาระสาม ในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองเก้าหนึ่งที่ค้างตึงอยู่ในระเบียบวาระที่หนึ่งของรัฐสภาหลังจบวาระสองมาเป็นเวลากว่าหกเดือนแล้ว เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด คือถูกต้องทั้งตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ถูกต้องตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภา ถูกต้องตามหลักประชาธิปไตย และที่สำคัญ ถูกต้องตามนโยบายของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา เมื่อหนึ่งปีเศษที่ผ่านมา แต่การเมืองในประเทศนี้มันแปลกจริงๆ เพราะเหตุว่าสิ่งที่ถูกต้องที่สุดกลับไม่มีใครกล้าที่จะเดินไปหา และไม่กล้าที่จะทำ เหตุผลที่ไม่กล้าก็คือกลัว ถามว่ากลัวอะไร กลัวคำขู่ ขู่ว่าอย่างไร ขู่ว่าถ้าเดินไปหาสิ่งที่ถูกต้องนั้นจะต้องเจอกับกับดักสองชั้น ชั้นแรกการลงมติวาระสาม อาจจะไม่ผ่าน แล้วรัฐบาลอาจจะต้องลาออกหรือไม่ก็ยุบสภาเพื่อแสดงความรับผิดชอบ ชั้นที่สองถึงแม้จะผ่านวาระสาม ก็จะเจอกับอีกกับดักหนึ่งจนได้ เพราะมีมือดีคอยจ้องอยู่แล้ว ที่จะยื่นให้ศาลใดศาลหนึ่งสั่งระงับ หรือถึงขั้นยื่นถอดถอนออกจากตำแหน่ง กับดักสองชั้นถ้ามีการลงมติวาระสามไปเลยอย่างที่ว่านั้น จริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเพียงคำขู่ หรือเกิดวิตกจริตกันไปเอง หรือว่าวงในฟันธงไว้แล้วว่าจะต้องเจอแบบนั้นแน่ เป็นเรื่องที่ยากจะวิเคราะห์หรือคาดเดา แต่เอาเป็นว่าฝ่ายที่กุมอำนาจรัฐในระบบรัฐสภาขณะนี้ไม่กล้าเดินหน้าลงมติวาระสามก็แล้วกัน เมื่อไม่กล้าเดินหน้าลงมติวาระสามก็หันรีหันขวาง ไม่รู้จะไปทางไหนดี พอดีคณะทำงานซึ่งมีนายโภคินพลกุลเป็นประธาน แนะให้คว้าขอนไม้ที่ลอยมาตามน้ำ ก็เลยคว้าหมับเข้าให้โดยพลัน ขอนไม้ที่ว่านี้ก็คือคำแนะนำของศาลรัฐธรรมนูญ ที่สร้างวาทกรรมบรรลือโลกด้วยประโยคที่ว่า ถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับควรนำไปให้ประชาชนออกเสียงประชามติเสียก่อน ก็เลยเป็นที่มาของการที่รัฐบาลมีดำริ ที่จะจัดทำประชามติเพื่อถามความเห็นประชาชนเสียก่อน แต่จนถึงเดี๋ยวนี้ ก็ยังเถียงกันไม่ตกฟากเลยว่าจะทำประชามติกันอย่างไร แค่จะตั้งคำถามถามประชาชนก็คิดกันหัวแทบแตก เพราะเป็นการคิดที่จะทำประชามติถามประชาชน ก่อนที่จะมีการแก้ไข หรือยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำกัน ท่านผู้ชมครับ ถ้าเป็นการทำประชามติหลังจากที่แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือยกร่างเสร็จแล้วไปถามประชาชนว่าจะรับหรือไม่รับมันก็ง่าย และเป็นไปตามหลักสากลทุกประการ เหมือนอย่างที่สสรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยกร่างเสร็จ ก็มีกฎหมายรองรับก็คือรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บังคับเอาไว้ว่าต้องเอาไปให้ประชาชนออกเสียงประชามติเสียก่อนที่จะประกาศใช้ หรืออย่างในประเทศอียิปต์ ที่ประชาชนไปออกเสียงประชามติ รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นก็เป็นการทำประชามติหลังจากที่ยกร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้ว ด้วยเหตุนี้ ใครที่คิดว่าถ้าเดินหน้าลงมติวาระสามแล้วจะเจอกับดักสองชั้น ก็เลยต้องหันกลับไปใช้วิธีอื่น วิธีอื่นที่ว่านี่คือทำประชามติก่อนแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งผมเปรียบเทียบไว้ว่าเป็นขอนไม้ที่ลอยมาตามน้ำ แต่บังเอิญขอนไม้ที่ว่าเป็นขอนไม้ผุๆเสียด้วย ไม่ใช่ท่อนซุงที่จะอาศัยเกาะเกี่ยวยึดเหนี่ยวและเอาชีวิตรอดไปจนตลอดรอดฝั่งได้ ผลก็คืออาจจะจมน้ำตายเสียก่อนที่จะถึงฝั่ง ท่านผู้ชมครับ การไม่ยอมเดินหน้าลงมติวาระสามแล้วหันไปคว้าขอนไม้ผุๆโดยการทำประชามติเพราะเห็นว่าเป็นคำแนะนำของศาลรัฐธรรมนูญ ก่อนที่จะลงมติวาระสาม หรืออีกในหนึ่งก่อนที่จะมีสสรไปยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั่นแหละ มันอาจจะไม่ใช่แค่กับดัก แต่ว่าเป็นกับระเบิดทีเดียว พูดง่ายๆคือเจอเข้าตูมเดียวเละเลย พูดอย่างนี้บางคนอาจจะบอกว่าเวอร์ แต่ไม่เวอร์หรอกครับ ไม่เชื่อลองไปเปิดดูมาตราหกวรรคสาม ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการออกเสียงประชามติพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองดูสิครับ แล้วจะร้องอ๋อ ท่านผู้ชมครับ มาตราหกวรรคสาม ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าว มีข้อความว่าอย่างนี้ครับ ภายในกำหนดเวลาสามสิบวันนับแต่วันประกาศให้มีการออกเสียงใดแล้ว ถ้ามีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเห็นว่าการให้มีการออกเสียงนั้นไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์แห่งกฎหมายที่บัญญัติให้มีการออกเสียงประชามติ หรือตามเจตนารมณ์ของมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ของรัฐธรรมนูญ สามารถเสนอคำฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดเพื่อให้มีคำวินิจฉัยโดยเร็ว ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดผู้ใหญ่ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ